မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โมก็จะมาทำมื้อกลางวันง่ายๆ นะคะ ก็จะทำเป็นน้ำพริกพูนะคะ ทานกับผักแล้วก็กับข้าวเหนียวนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ တေႁဵတ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉၽူး တႃႇတေၵိၼ်ၵၢင်ဝၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵိၼ်ၵပ်းၶဝ်ႈၼဵဝ်လႄႈ ၵိၼ်ၵပ်းၽၵ်းၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇၵေႃႈ တီႈလႂ်တီႈတေဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ လၢႆးႁဵတ်းမၼ်းၶႃႈ။ ၼႆႉတႄႉ တေဢမ်ႇသႂ်ႇမၢၵ်ႇၽိတ်ႉ ယွၼ်ႉဝႃႈ ဢူႈဢမ်ႇသႂ်ႇမၢၵ်ႇၽိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงค่ะ น้ำพริกพูนะคะ ก็จะต้องมีถั่วลิสงกับผักชีฝรั่ง ถั่วเน่าขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงถั่วเน่า แล้วก็เกลือชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมค่ะ แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ก็จะได้น้ำพริกแล้วก็อาหารไปอย่างหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับชาวไทยใหญ่นะคะ ถั่วเน่านี่ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ งั้นเรามาดูวิธีขั้นตอนการตำกันค่ะ เดี๋ยวมาใส่หอมกับ ใส่น้ำค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ น้ำพริกถั่วลิสงนะคะ ภาษาไทยใหญ่เรียกน้ำพริกพู <laughs> ก็เดี๋ยวโมก็จะไปเอาที่จะทานกับน้ำพริกนะคะ ไปหาในสวนนี่เองค่ะ ไปดูกันว่ามีใบอะไรบ้างนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေၵႂႃႇဢဝ်မႆၵပ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉၽူးၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၶႃႈဝႃႈ မီးမႆသင်လၢႆလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
เดี๋ยวไปหาดูในสวนนะคะ ว่าจะมีใบอะไรบ้างนะคะ လႄႈၵေႃႈ တေၵႂႃႇႁႃတူၺ်းၼႂ်းသူၼ်ဝႃႈ တေမီးမႂ်ဢီႈသင်လၢႆလၢႆၼႆၶႃႈ။ ၶုတ်းၵႂႃႇၼႂ်းလိၼ်။ จริงๆ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่หลบภัยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางนี้ไม่ค่อยสงบนะคะ ตอนนี้ก็หลุมอันนี้เสียไปแล้วค่ะ แต่ว่าข้างในก็ยังอยู่ เข้าไปดูไม่ได้นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တီႈလပ်ႉမၢၵ်ႇၵွင်ႈ တီႈပႅပ်ႉမၢၵ်ႇၵွင်ႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးသုၵ်ႉသၵ်ႉမႃးၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လူင်းၵႂႃႇတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ นี่ก็จะเป็นป่ากล้วยหลังบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นกล้วยในสวนหลังเฮือนค่ะ หลังบ้านแม่ก็จะปลูกไว้อย่างนี้เลย ขิงมีทุกอย่างเลยนะคะในสวน ตอนนี้ก็มาอยู่หลังบ้านแล้ว แต่ว่าโมเคยเห็นผักที่พ่อเอา ไม่แน่ใจว่าเอาตรงไหนนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးယူႇၼႂ်းသူၼ်လင်ႁိူၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ႁႃမႂ်ဢၼ်ၵပ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉပႆႇႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်မႂ်ယၢင်ႇၵေႃႈ မႂ်ယႃႈမွၵ်ႇငွၵ်း ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ႁႃပႆႇႁၼ်ၶႃႈ။ เดี๋ยวไปหาต่อก่อนนะคะ တေၵႂႃႇႁႃၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႈမွၵ်ႇငွၵ်းหาไม่เจอนะคะ พ่อไปหา ส่วนโมก็ได้มาแค่ใบมะระขี้นกค่ะ မႂ်မၢၵ်ႇဢၢင်ႇၶၢင်။ ၽၵ်းၵပ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉမီး ယွတ်ႈမၢၵ်ႇဢၢင်ႇၶၢင် ผักเขียวตอง ယႃႈမၢၵ်ႇငွၵ်း။ นี่ก็จะเป็นผักที่จะทานกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นผักဢၼ်တေၵိၼ်ၵပ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉၼႆၶႃႈ။
ก็มีปลา ป๋า น้ำพริก น้ำพริกป๋า ผักจอ ข้าวเหนียว มีแค่นี้เองค่ะวันนี้ မႃးၵိၼ်ယဝ်ႉၼႃႇ။
ၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ။
ဢဝ်ၸဵမ်လႄႈ။
ၸဵမ်ၵႂႃႇ ၵေႃႈဢဝ်ၼႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ ၸဵမ်။ ၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉ ဢုပ်ႇၼႆႉ ၶိုၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၵေႃႈ
လႄႈဝၼ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉၶဝ်သႂ်ႇလေႃးယၢင်ႇၼႆႉ လေႃးမၢၵ်ႇၶိူဝ်သူမ်ႈ။
သႂ်ႇၼႆႉ ၸီႇသႂ်ႇၸၢင်ႈ
ၶိူဝ်သူမ်ႈလိပ်းဢႃႈ။ มาทานด้วยกันค่ะ มากินส้มกันค่ะ อร่อยมาก แม่ไปไหนไม่รู้
ติดตัวลิ้นนะ
ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ဝၼ်းဢဝ်ၶမ်ႈ။